รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เมืองไทยเมืองเกษตร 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 เมืองไทยเกษตรดีดี เดินตามรอยเท้าของพ่อหลวงที่มี
เดินตามรอยเท้าของพ่อหลวงที่มี
อยู่อย่างพอเพียง อยู่อย่างพอดี เมืองไทยดีดีอเมืองไทยเมืองเกษตร
เมืองไทยดีดีอะเมืองไทยเมืองเกษตร
โอ้โห เมืองไทยเมืองเกษตร
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้นะคะ เราพาคุณผู้ชมมาทำความรู้จักกับอีกหนึ่งภาคของการเกษตรนะคะ กับการเลี้ยงไส้เดือนและนำมูลมาจำหน่ายค่ะ ที่สำคัญอาชีพนี้นะคะ สามารถสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรในพื้นที่จังหวัดสมุทรสงครามค่ะ ซึ่งจะน่าสนใจอย่างไรนั้นนะคะ นี่เลยค่ะ เราอยู่กันที่ไส้เดือนตาหวานนะคะ จะหน้าตาเป็นแบบไหนจะได้ผลผลิตอย่างไรบ้าง เดี๋ยวพาไปชมค่ะ คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะเราก็เข้ามาอยู่ในพื้นที่แล้วค่ะ อยู่กันในฟาร์มไส้เดือนนะคะไส้เดือนตาหวานที่นี่จะมีเรื่องราวความเป็นมาอย่างไรอยู่กับคุณพี่แล้วค่ะพี่เอ๋ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่เอ๋แนะนำตัวคุณผู้ชมหน่อยค่ะ
ก็ชื่อขจรเกียรติ มะเร็งจิตนะครับ ชื่อเล่นชื่อเอนะครับ
ค่ะ
ก็เป็น Young Smart Farmer ของสมุทร จังหวัดสมุทรสงครามด้วยนะครับแล้วก็เป็น
อืม
เป็นหัวหน้าคนงานของ ของที่นี่ครับ ของฟาร์มไส้เดือน
ใช้ใช้คำว่าหัวหน้าคนงาน
ครับ ไม่ ครับเมื่อ
<laughs> ค่ะ
เมื่อกี้ได้คุยกับเจ้าของไปแล้วอ๋อ
ค่ะ อ๋อแล้วเจ้าของอันนี้ก็เจ้าของอันนี้เป็นหัวหน้าคนงานนะคะใช้ใช้คำพูดน่ารักมากเลย
อา โอเค ครับ
ฟาร์มไส้เดือนตาหวานแนะนำหน่อยทำไมถึงเป็นฟาร์มไส้เดือนตาหวานมีที่มาที่ไปยังไงบ้าง
ก็คือจากแรก ๆ เนี่ยผมเรียนจบจากกรุงเทพมานะครับ แล้วก็ต้องกลับมาอยู่กับ กับคุณพ่อคุณแม่
ค่ะ
ก็เลยไม่รู้จะทำอะไร ก็ แต่ส่วนตัวเนี่ยเราเป็นคนชอบเลี้ยงปลาสวยงามอยู่แล้ว เราก็เลยเริ่มจากปลาสวยงาม จากที่เห็นเนี่ยเป็นบงเป็นบ่อเนี่ยคือ
อะฮะ อ๋อ
กลับมาแล้วแบบวัยรุ่นไฟแรง
ไฟแรง
ไปดูงานเลี้ยงปลา ปลาหางนกยูง ปลาอะไรเงี้ย กลับมาสร้างบ่อเลยหมดไป
ค่ะ
สองแสน
ค่ะ
เลี้ยงยังไม่ได้ครบทุกบ่อเลย เจ๊ง
อา
ก็แม่ก็ให้พร
ให้พรมายาวคาดว่าน่าจะยาวนิดหนึ่ง
ให้พรให้พรมายาวแต่เราก็เลยบอกว่า เฮ้ย ไม่เป็นไร เรายังไงเราก็จะต้องเอาหาเงินคืนให้ได้
ค่ะ
จากตรงที่ลงไปเนี่ย ก็ เป็นที่มาก็ก็ยังไม่ก็ยังเลี้ยงปลาอยู่
ค่ะ
ก็จากปลาปลาหางนกยูงปลาราคาถูกเนี่ยก็พัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆจนสุดท้ายเนี่ยมันเป็นปลากระเบนโมโตโร่
อา
เป็นปลาปลาปลามีมีเอ่อค่อนข้างแพงนิดนึง
ค่ะ
ปลาไม่ใช่ปลาจำนวนละแต่ว่าอาหารเขาก็คือเป็นพวกเอ่อปลาอะไรเงี้ยแต่เราก็ขี้เกียจจะไปซื้อปลามาให้กินก็เลยนึกว่าเราจะเลี้ยงไส้เดือนเพื่อให้ปลากินอันนี้เป็นที่มา
ค่ะ อ๋อ อ๋อ
อันนี้เป็นที่มาของการเลี้ยงไส้เดือน
ก็คือตอน ไม่ได้ต้องการจะเอามูล เอาปุ๋ยอะไรใดๆเลย
อันตอนแรกเนี่ยอย่าง
อืม
ตอนนี้เราก็เลี้ยงมาคู่กันมาเรื่อยๆแล้วก็
ค่ะ
เราก็มีเริ่มทำเออพอได้ปุ๋ยมาก็เริ่มขายเริ่มแจกปรากฏว่ามันมีการซื้อซ้ำ
ค่ะ
เราก็เลยเอ๊ะเอ้ยมันดีนี่หว่า
อา
แล้วช่วงเอ่อปีฟองสบู่แตกเนาะ
ค่ะ
เออจากปลาสวยงามราคาแพงๆมันตกฮวบเลยจากตัวละหมื่นเหลือตัวละสี่พันอะไรเงี้ย
อา
สุดท้ายเราก็เลิกปลาไปในที่สุดแล้วก็หันมาทำไส้เดือนเต็มตัว
ค่ะ แล้วอย่างไส้เดือนเนี่ยค่ะ อ่า นานยังคะ เลี้ยงมา
โอ้ยี่สิบปีแล้วเนาะ
ยี่สิบปี
นี่ น่าจะยี่สิบปีได้แล้ว
ค่ะ แต่เห็นว่าตอนเนี้ยธุรกิจค่อนข้างจะแบบว่า
ก็จริงๆของเราอ่ะเคยคือมีสไม่เคยมีสต็อกอ่ะคือทำมาแล้วขายหมดนะครับ
ผลิตไม่ทัน ค่ะ ค่ะ
ก็ทำมาแล้วขายหมดก็อยู่ที่ประมาณสิบห้าถึงยี่สิบตันในช่วงช่วงที่ผ่านมานะครับพอดีปีนี้กระแสมาดีครับก็มีมีเอ่อฟาร์มหลายๆฟาร์มที่ต้องการใช้มูลไส้เดือนเยอะขึ้นก็มีอย่างอย่างมีมีเอ่อคู่ค้าของเราคนหนึ่งก็คือเหมาหมดเลย
ค่ะ อืม ค่ะ โอ้
ครับก็ห้าเดือน
ค่ะ
ครับก็เดือนละสิบห้าตันเฉพาะเจ้านี้
ตอนนี้ โอ้ เฉพาะเจ้าเดียวเนี่ยนะคะ
เจ้าเดียวครับ
แต่ยังไม่รวมในรายย่อย ๆที่มา
ใช่ครับกับลูกค้าประจำก็ยังที่คู่ค้ากันมานานๆก็ยังมีอยู่เพราะมูลไส้เดือนนอกจากไปกับต้นไม้แล้วมันยังไปกับบ่อกุ้งได้ด้วย
อือฮึ อืม
อ่าเป็นจุลินทรีย์บำบัดเอาไปใช้ในกับการเลี้ยงกุ้ง
ค่ะ
ครับก็
จากบ่อปลา
บ่อกุ้งอะครับมันเป็นจุลินทรีย์บำบัดมันทำให้เขาเลี้ยงกุ้งง่ายขึ้นเอางี้ดีกว่าในการเตรียมบ่อเตรียมอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ อืม ค่ะ อา ค่ะ แต่เราเริ่มต้นจากบ่อปลากลายมาเป็นไส้เดือน
ก็ ใช่ ก็ไปแต่มันก็วนอยู่ในนี้นะ
ไปวนวน loop อยู่เนาะก็คือเรา
วนอยู่อย่างนี้ครับ
เอ่อ ซื้อไส้เดือนมาให้ ให้ปลา แต่ว่ากลายมาเป็นธุรกิจไส้เดือน
ครับ
ขึ้นมาใน ณ ปัจจุบันนี้ แต่อยากรู้จังเลยว่าไส้เดือนเนี่ยโดยปกติเนี่ยคือเขาก็อยู่ตามพื้นดินทั่วไปเนี่ย เขามีสายพันธุ์ไหมคะ?
เออจริงๆหลักๆอ่ะมันมีมันจริงๆไส้เดือนมีหลายหลายหลายเขาเรียกอะไรหลายพันมากนะสี่พันกว่าชนิด
ค่ะ โอ้ เยอะมากเลย
สี่พันสี่สายพันสี่สี่พันกว่าสายพันธุ์
สี่พัน กว่าสายพันธุ์
ใช่ครับอันนี้เป็นข้อมูลจากทั่วโลกของอาจารย์สมดรสมชัยจันทร์สว่างท่านเสียไปแล้วแต่เป็นเป็นเขาเรียกกูรูของของไส้เดือนบิดาของไส้เดือนไทยอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
ท่านก็เคยทำเอ่อเขียนเคยเขียนไว้
อืม แล้วอย่างที่ฟาร์มเราตอนนี้เรา เราเลี้ยงสายพันธุ์อะไร แล้วก็ประมาณสักกี่สายพันธุ์ได้?
แล้วแต่เอ่อหลักๆที่เอามาใช้ในการเลี้ยงเพื่อผลิตปุ๋ยมูลไส้เดือนเนี่ยในเมืองไทยจะมีประมาณสี่
ค่ะ
สี่พัน
ค่ะ
ก็จะมีเอ่อ เอ เอฟ African Night Color
ค่ะ
Euro Worm แล้วก็ Blue Worm
ค่ะ
แล้วก็อีกสายอีกทางของของของทางแม่โจ้ก็จะเป็นขี้ตาแร่ก็อยู่ประมาณสี่สายพันธุ์
อ๋อ ที่เรามีครบไหมคะ
ของขี้ตาแร่เราไม่มีครับ
อืมแต่เรามีประมาณสามสามสายพันธุ์
เรามีเรามีเอ่อสามพัน
อ่าเขาแตกต่างกันยังไงเราต้องดูลักษณะหรือว่ายังไง
เออจริงๆจริงใช่ลักษณะเขาแตกต่างชัดเจนแต่ว่าลักษณะการอยู่กินอยู่ของลึกไม่เท่ากัน
อ๋อลักษณะการกินอยู่
การคือตอนแรกที่เนี่ยเลี้ยงผสมกัน
ค่ะ
ครับแต่ว่าแต่ช่วงเวลาอากาศที่เหมาะสมบางทีเขาก็จะเบียดกันไปเบียดกันมาแต่เขาไม่หายไปไหนหรอกนะ
อะฮะ
อ่าบางแต่สมมติว่าอากาศร้อน
ค่ะ
เอ เอฟ ก็จะ drop ลงไปยูโรก็จะบูมขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ อ๋อมันเป็นแล้วแต่
เราที่ที่เนี่ยเราคิดว่าเออถ้าถ้ามีครบอย่างเงี้ยมันก็จะไม่ปุ๋ยไม่ขาดไง
อา
ก็คือช่วงไหนที่อากาศไม่ดีมันก็จะตัวนั้นก็มาช่วยเราได้อะไรอย่างเงี้ย
ถ้าอย่างงั้นเดี๋ยววันนี้จะรบกวนให้พี่เอ๋พาไปดูหน่อยสามสายพันธุ์ที่ว่าลักษณะเขาเขาเป็นแบบไหนและที่สำคัญเลยเขาบอกว่าโอ้โหขนาดเจ้าเดียวรับเนี่ยยี่สิบห้าตันเนี่ยคือรับมูลไส้เดือนของที่นี่ไปเนี่ยเขาเก็บกันยังไงแล้วก็มันมีประโยชน์ยังไงบ้างเดี๋ยวพาไปดูหน่อยได้ไหมคะไปดูสายพันธุ์ก่อนดีกว่าว่าลักษณะหน้าตาเป็นยังไงกันบ้างไปเลยค่ะเชิญค่ะ
ได้ ได้ครับ โอเค โอเค
ค่ะเรามาดูสายพันธุ์กันดีกว่าสายพันธุ์แรกค่ะพี่เอ๋คือ
เอาเอานี่ก่อน
อันนี้คือ
อันนี้ก็คือมีทั่วไปในท้องตลาดครับ เอ เอฟ Africa
เอ เอฟ
African Night Color
ให้ให้ให้กล้องดูนิดนึงนะคะว่าตัวเขาจะเป็นประมาณไหน
เอ่อ ก็ตัวจะยาวหน่อย
ตัวยาว
อันนี้ใหญ่ก็ถ้าอ้วนๆเปลี่ยนอาหารใหม่ๆใหญ่ได้เท่าหลอดกาแฟแหละ
อันนี้อายุเขาประมาณเท่าไหร่คะพี่
จริงๆเอ่อวงจรชีวิตไส้เดือนอ่ะตัวจากจากจากไข่เป็นตัวเต็มวัยใช้เวลาสี่ห้าวันเอง
สี่สิบห้าวัน
ครับอายุ
เอาเข้าไข่เหรอไส้เดือนออกไข่
เขาไส้เดือนออกเป็นลูกเป็นไข่จริงออกเป็นโคคูนจริงๆไม่ใช่ไข่หรอกแต่ว่าเขาก็เรียกเป็นไข่ละกัน
เหรอ ค่ะ ค่ะ
เอาเอาแบบว่า หนึ่งตัวมี ตัวผู้ตัวเมียไหมอะไรนี่ด้วยไหมอ่าโอเคก็ให้ทายว่ามีตัวผู้ตัวเมียไหม
อ่าดีดีค่ะ น่าจะมีนะ
มีไหม
น่าจะมีนะ
แล้วแล้วมันดูยังไงอ่ะ
นั่นน่ะสิ
เออ อ่ะ
หัวไหม
ไม่ใช่
อันไหนหัวอันไหนหางหนูยังดูไม่รู้เลยนะ
อันอันอ่ะ หนึ่งหนึ่งตัวมีสองเพศ
ค่ะ หนึ่งตัวมีสองเพศ
เป็นกระเทยแท้
ค่ะ
ตัวเนี้ยเขาเรียกไคเทลัมเป็นป้องที่บอกว่าเออเป็นเป็นอวัยวะเพศอะที่บอกว่าเป็นตัวเต็มวัยเป็นเหมือนแหวนแหวนอ่า
ค่ะ อ๋อนี่คืออ่าตัวนี้นะคะ
ใช่ ถ้าจะเป็น เอ เอฟ จะเห็นชัดหน่อย
ค่ะ
ก็แต่ว่าหนึ่งตัวที่บอกว่ามีสองเพศเขาจะไม่ไม่ได้ผสมตัวเองใช้ใช้กับจับคู่แรกสเปิร์มกัน
ค่ะ อ่าอ่าอ่าค่ะ ก็คือหนึ่งตัวมีสองเพศแต่ก็ไม่ได้ไม่ได้อยู่ในตัวเองนี่หรอกก็คือไปหาเพื่อนหาคู่
ใช่ใช่หาคู่
อ่า อันนี้คือตัว เอเอฟ
แล้วก็
ค่ะ
ครับ แล้วก็อายุเขาที่เขาบอกก็คือห้าปีถึงสิบปี
ค่ะ
อาจารย์บอกอันนี้อ้างอิงอาจารย์ก่อน
ห้าปีถึงสิบปี
ใช่ แต่ว่าเราก็ไม่เคยเอาจับมาขังเดี่ยวเพื่อจะรู้ไม่ได้มีความอยากรู้ขนาดพอขนาดนั้น
ค่ะ ค่ะ <laughs> อันนี้คือ
แต่แต่ถึงขังเดี่ยวก็อาจจะตาย
เอ เอฟ นะ ขังเดี่ยวนะ
ตาย
ใช้คำว่าขังเดี่ยวน่าสงสารจัง
ตรอมใจตายได้โดยก่อนโดยไม่ครบอายุก็ได้
เดี๋ยวจะตอน อ๋อ ไม่ครบอายุ อันนี้คือ
อืม
เอ เอฟ นะคะ อันนี้สายพันธุ์แรกนะ ตัวใหญ่นิดนึง
ใช่
อ่ะ ลงมาค่ะ พอดีมันอยู่ในนี้ตัวหนึ่งอ่ะ ใช่ไหมอ่ะ
น่าจะลูกมันน่าจะลูกลูกมัน
เอานี่ลูกนะลูกเขานะ เอาคืนก่อน ต่อไปอีกหนึ่งสายพันธุ์ค่ะพี่เอ
อ่ะ อันนี้ที่บอกว่าสามร้อยสี่ร้อยห้าร้อยแล้วแต่คนขายนะ
อือหือ
แล้วแต่
อันนี้คือขายตัว
ใช่ใช่
อ่ะ ขายตัวไส้เดือน
ใช่
พูดสั้นไปนิดนึง อ่ะ ต่อไปเป็นพันธุ์อะไรคะพี่
อันนี้ยูโร
ยูโร
ยูโร tiger บางคนเรียก tiger จริงๆอ่ะอ่าตามที่อาจารย์บอกเลยคือมันคือสายพันธุ์ยูโรครับ เขาจะตัวสั้นหางเหลือง
ตัวสั้นหางเหลือง
อ่าตัว
อ๋อ ตัวจะประมาณนี้เอง
อ่า
นิดเดียว
ใช่ คล้ายๆไส้เดือนวงแหวนบ้านเรา
อันนี้ อันนี้กี่เดือนคะ ประมาณ
ก็จริงๆทั้งทั้งหมดเนี่ยเอ่อของไส้เดือนเนี่ยก็คือสี่สิบห้าวันเป็นตัวเต็มวัย
ประมาณสี่สิบห้าวัน
พวกนี้ตัวเต็มวัยหมดแล้ว
ตัวจริงไว้หมดแล้วก็คือจะตัวแค่เขาจะแค่นี้
อืมเนี่ยก็ก็จะมีไคเทล่าเหมือนกัน มีเหมือนกัน
อืม ก็มีเป็น เป็นข้อๆเป็นเขาเรียกอะไร
ข้อป้องเหมือนกัน
เป็นคล้ายๆวงแหวน
ใช่
วงแหวนในตัวเขาอยู่
ใช่ใช่
ค่ะ อันนี้คืออีกหนึ่งสายพันธุ์
ใช่
อีกสายพันธุ์หนึ่ง
สายพันธุ์เนี้ยก็ไม่ได้เคยขายแยกขายนะแต่ว่าเคยเคยฟังฟังดูมีคนขายถึงโลละสี่สี่พัน
หู อันนี้สี่ร้อย
สองพัน
อันนี้สอง สองพัน
สองพันขึ้น
หลักพัน
เป็นพัน
โอ้ แล้ว
แต่ที่นี่ขายรวมสี่ร้อย
ขยุ่มรวมไปเลย
อืม
อีกหนึ่งสายพันธุ์ค่ะ
แล้วสายพันธุ์เนี้ยเท่าที่เท่าที่เลี้ยงมาเนี่ยและตามที่อาจารย์บอกเราผมพี่มีความรู้สึกว่ามันทนอากาศได้ดีกว่า
อือหือ ค่ะ
ทั้งๆที่มันชื่อยูโรด้วย
ค่ะ
แต่มันเหมือนกับหนาวก็สู้ร้อนก็
ร้อนก็ได้
เหมือนแล้วก็ปรับตัวได้ดีกว่าแต่แต่ถ้าหน้าร้อนอ่ะ เอ เอฟ แล้วก็คือ เอ เอฟ จะอยู่ข้างบนเพราะฉะนั้นเขาจะได้รับอากาศร้อนเต็มที่เขาเลยตาย
ค่ะ อ๋อเขา
อ่าส่วนมากเวลาหมดหน้าร้อนแล้วคือส่วนมากฟาร์มทั่วไปก็จะหาซื้อกันเยอะเพราะว่านี่แหละ
ค่ะ
เอ เอฟ แหละ
ค่ะ
ครับ
อันนี้คือ
อันนี้คือ blue worm
บลู
blue worm blue worm นี่ก็อึด
ค่ะ
ครับก็มีคน
ลักษณะของเขาก็คือน่าจะเป็น
มีคนขายก็สมัยก่อนก็หลายพันอยู่นะ
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย ทำไมเขาดีดแรงจัง
แต่ทุกวันนี้ก็ก็ทุกวันนี้ก็ยัง เป็นพันนะ
ค่ะ
ก็จะตัวเล็กมากเลย ใหญ่สุดไม้แค่ไม้จิ้มฟัน แต่ถ้ามองดีๆเห็นไคเทล่าเหมือนกันนะเห็นไหมอ่า
อ๋อ ค่ะ ๆก็จะมีข้อมีห่วงของเขา
ใช่ใช่
ทุกตัว
ใช่ แต่ว่าใหญ่สุดก็แค่ไม้จิ้มฟัน
แต่ตัว ตัวเขาเล็กมากค่ะคุณผู้ชม
แล้วกินลึกที่สุดตัวนี้ อยู่ลึกสุด
เหรออยู่ลึกสุด ก็คือเวลาทานอาหาร
ใช่
ก็คือจะอยู่
ใช่ถ้าถ้าถ้าจากสังเกตจากในบ่ออยู่ลึกสุดเลย
ด้านล่าง ด้านก้น
เพราะตอนนั้นที่ที่ที่คิดว่าเลี้ยงรวมรวมกันคือให้มันช่วยกันกิน
ค่ะ อะฮะ
เอ เอฟ อยู่บนไอ้นี่อยู่กลางไอ้นี่อยู่ล่างอะไรอย่างเงี้ย
อา ๆๆอืม
เคยคิดอย่างนั้นอยู่
แต่จำเป็นต้องแยก
ก็ไม่ได้แยกทุกวันนี้ในบ่อก็เลี้ยงรวมกัน
ถูกไหม ก็ยัง ยังรวมกันอยู่นะคะ
ใช่
อันนี้ก็คือสายพันธุ์ สาม สายพันธุ์ที่เรามีอยู่
แล้วก็ อย่างที่บอกคือไอเนี้ยมีกลิ่นหอมที่ที่เจ๊บอก ได้กลิ่นไหม
อาใช่
ได้กลิ่นไหม
มันไม่ใช่กลิ่นขี้วัว มันคือกลิ่น กลิ่นขี้วัว อันนี้ไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช่จะบอกพี่ก็
<laughs> โดนแกล้งแล้ว <laughs> จริงอามีกลิ่น
<laughs> เอากลิ่นหอมจริงกินคล้ายๆดอกแก้วไหมอ่า
ใช่
จะเป็นสายพันธุ์นี้จริงๆก็หลอกสาวๆดม
ไม่ทันแล้วค่ะ
ดมมือพี่หลายคนละ
ดมขี้วัว
ดมขี้วัว
<laughs> คุณผู้ชมคะ นี่ก็คือสายพันธุ์อย่างที่เราบอกไปว่าที่นี่มีประมาณ สาม สายพันธุ์ แล้วเราก็จะเห็นเนี่ยค่ะ เรียงรายเป็นตับเลยก็คือการสถานที่ในการเลี้ยงเขา
ก็ ก็จะมีที่ที่นี่ก็จะเลี้ยงมีมีทั้งชั้นเป็นกระมังก็วางแบบ แบบนี้ก็แล้ว แล้วก็
ค่ะ
กองเลี้ยงก็มี
อะฮะ
นะครับ แล้วก็มีเลี้ยงในถุงกระสอบทางนู้น
เขาชอบ เอ่อ ลักษณะโรงเรือนแบบไหน ต้องโปร่ง ต้องโล่งเย็น
โปร่งโล่ง
หรือยังไง?
อากาศความความลักษณะที่เลี้ยงไส้เดือนที่ดีคือมีอากาศความอ่าอุณหภูมิที่เหมาะสมใช้คำว่าอุณหภูมิที่เหมาะสมก็ประมาณยี่สิบห้าองศาไม่เกินสามสิบเนี่ย
ค่ะ ค่ะ อือฮึ ค่ะ
คือถ้าร้อนกว่านั้นก็คืออยู่ได้สามห้าอะไรเงี้ย
ค่ะ
แต่ก็ไม่ค่อยดีละ
อืม
ถ้าสี่สิบมีตาย ก็จะเห็นว่าที่นี่มีทั้งสปริงเกอร์และก็สเปรย์หมอกติด
อ๋อ อ๋อ
จะช่วยหน้าร้อนด้วย
ค่ะ
อืม
ก็เรียกว่าอุณหภูมิที่เหมาะสม แล้วก็โรงเรือน ทีนี้นะคะอย่าง
แล้วก็ อากาศก็ต้องปลอดโปร่งถ่ายเท เราจะไม่เจอไส้เดือนในถ้ำ
อา
ไม่ชอบแสงก็คือ ก็อย่างที่บอกก็คือมืดหน่อยก็ดี
ค่ะ
ห้ามโดนแสงแดด
อืม
อืม ไม่ชอบ
เนาะ อยู่ในดินแท้ ๆ เนาะ แต่ตัวดำ
โอเค
ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูเรื่องของอาหารกันดีกว่า เพราะว่าโดยปกติแล้วเขาก็จะทานเป็นขี้วัวถูกไหม ถ้าโดยทั่วไป
ใช่หลักๆแล้วก็มูลมูลวัวขี้วัวแหละ
ค่ะ แต่ที่นี่เขาบอกว่ามีความพิเศษ
อ่า
มีความคิดค้นสูตรขึ้นมาเพื่อที่จะให้ได้ตัวมูลไส้เดือน ตัวปุ๋ยที่ได้คุณภาพ
ใช่
มากขึ้นด้วย ใช้อะไรบ้างนั้นเดี๋ยวไปชมกันค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็มาดูเรื่องของอาหารของไส้เดือนกันบ้าง
ก็ต้องเล่าก่อนว่าคือโดยทั่วไปแล้วเนี่ยเขาก็จะใช้ขี้วัวแช่น้ำ
ค่ะ
เอ่ออาจจะแช่ประมาณสักห้าวันเปลี่ยนน้ำสักครั้งหนึ่ง
อะฮะ ค่ะ
อันนี้คือเบสิกเลยทั่วๆไปแต่ของของเราเนี่ยจะทำเป็นเราจะไม่แช่น้ำ
อือฮึ
process ในของเราก็จะแตกต่างของเขาคือเราจะทำเป็นปุ๋ยหมักเรียกเอ่อเป็น
อ๋อ
pre-compost
ค่ะ
แบบอาจารย์บอก pre-compost ก็คือเราทำเป็นปุ๋ยหมักโบกาชิในกระสอบ
อ๋อ
อ่าครับก็คือเราจะมีขี้วัวแล้วก็จะมีขี้ไก่มีก้อนเห็ดเลือกเก็บดอกนะครับ
อ๋อ ก้อนเห็ดด้วย
อ่ามันจะมีเขาเรียกในในก้อนเห็ดเนี่ยมันจะมีทั้งรำแมกนีเซียมมีธาตุรองเยอะ
ค่ะ ค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้นคุณค่าเรื่องเรื่องปุ๋ยเรื่องอะไรค่าปุ๋ยเราจะดีกว่า
อา อ๋อ
ฟอสฟอรัสนะจากขี้ไก่
ค่ะ
แล้วก็ยังมีหลายอย่างอยู่เพราะฉะนั้น
ค่ะ
ค่าปุ๋ยของเราจะดี
อืม ก็เรียกว่ามีการมาผสมให้เขาได้ทาน
อืม ใช่แล้วก็มีจุลินทรีย์มีน้ำหมักเข้ามาช่วยน้ำหมักปลา
ค่ะใน
ต้องบอก
ในแต่ละวันเนี่ยค่ะ ปริมาณของอาหารเนี่ยเราใช้เยอะไหม?
ก็น่าจะอยู่ประมาณห้าโม่สิบโม่ก็ก็เยอะอยู่เพราะวันวันเราเป็นตันเนาะ
อืม
ก็
เราผสม
ก็คือเพราะ
ทิ้งไว้เลยเหรอ?
เราเราก็เลยต้องมีเครื่องผสมแนวนอนตัวนี้ช่วย
อ๋อ เราสามารถผสม สมเขาทิ้งไว้ได้เลย
ก็ก็คือเราจะเอาวัตถุดิบเนี่ยผสมแล้วให้ความชื้นให้จุลินทรีย์
อือฮึ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็กรอกแล้วก็มัดปากไว้ในที่ร่มเนี่ยใช้เวลาประมาณเจ็ดวันถึงสิบวัน
ค่ะ ค่ะ
ช่วงนี้เขาก็จะร้อน
อะฮะ
นะจนจนเขาคลายร้อนแล้วหมดความร้อนเราถึงเอาไปใช้
โอ้ไม่ได้ไม่ได้ใช้ได้เลย
พอเสร็จ ไม่ใช่เพราะฉะนั้นเราต้องทำแบบวนต่อเนื่อง
อ๋อ อ๋อ
เราถึงต้องทำทุกวัน
ค่ะ ถ้างั้นเดี๋ยวเราดูนะคะ เรื่องของอาหารว่าเขามีกระบวนการทำยังไงบ้างค่ะ
ครับ
ค่ะ เมื่อสักครู่ก็ไปดูอาหารของไส้เดือนมาแล้ว แต่ทีเนี้ยการเลี้ยงเขาอะค่ะ โดยปกติแล้วคือมันต้องเลี้ยงในกะละมังในภาชนะอย่างเดียว หรือว่าเลี้ยงแบบไหนได้บ้างคะ
มันมันมีข้อดีแตกต่างกันนะอย่างอย่างในกระมังก็คือสำหรับคนที่มีพื้นที่น้อยมันสามารถททูนขึ้นมาเป็นชั้นๆได้ใช่ไหมแต่นี่อย่างของเราอย่างที่บอกเราโดนแม่ให้พรมา
ค่ะ อา ค่ะ อ๋อ
เรามีบ่ออยู่แล้วเราก็จะเลี้ยงในบ่ออันนี้ก็คือแต่มันก็ไม่ได้นะให้สร้างเป็นบ่อสักเท่าไหร่
อันนี้ปลาเปลี่ยนไป
อันนี้ ใช่อันนี้คือบ่อทำลูกไรสมัยก่อน
<chuckles> ค่ะ
นะครับ
ก็เลยกลายมาเป็นบ่อเลี้ยงไส้เดือน
ครับ จริงๆบ่อเลี้ยงไส้เดือนก็ไม่จำเป็นต้องสูงขนาดนี้เพราะว่าเราเลี้ยงไส้เดือนถ้าเลี้ยงก็ประมาณคืบเดียว
ค่ะ
ไม่ได้เลี้ยงแบบสูงเสืออะไรมากมายถ้าก่อเป็นบ่อก็บล็อกก้อนเดียวพอ
อ่ะแล้วอย่างนี้ถ้าถ้าพูดถึงความแตกต่างเวลาที่เราเลี้ยงในกะละมังกับเลี้ยงในบ่ออันไหนเขาดูแลง่ายกว่ากัน
ก้อนครึ่ง ก็ในบ่อยังไงเราก็ต้องตักใส่กระมังแต่ถามว่ามันก็ใช้พื้นที่ได้เยอะอยู่ถึงมันคือ
อ๋อ
process มันต่างกันแค่นั้นเองถึงเวลาเราแช่ในแช่ในบ่อเสร็จแล้วก็อาหารเท
อืม ค่ะ ค่ะ
อ่าแล้วก็ปล่อยตัวก็จบแต่ว่าถึงเวลาเราก็ต้องตักใส่กระมังไปร่อนอยู่ดี
อืม อืมก็ต้อง
อ่าไอ้นู่นต้องมาเสียเวลาขึ้นกระมัง
อ่า
แต่ว่าเวลากินเสร็จแล้วก็มัง
ร่อนได้เลยอ๋อ
เลยอ่า
ค่ะเดี๋ยวเราจะมาดูการเก็บผลผลิตที่ได้จากมูลไส้เดือนแหละ
เมื่อกี้ดูเป็นแล้วใช่ไหมว่ากินอันไหนกินหมดอ่าพอกินหมดเราก็จากในบ่อเราหรือจากในบ่อเราก็จะตักใส่ภาชนะมาที่บ่อ
ค่ะ ค่ะ ใส่มาก็คือกะละมังที่อย่างที่บอกแหละยังไงก็ต้องมีอ่า
อ่า กะละมังนี่แหละอ่า แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาเข้าเครื่องฮาเวส
เครื่องนี่คือทำเองหรือว่า
เครื่องคัดแยก มีต้นแบบอยู่แล้วครับอืมตัวนี้ก็หมื่นกว่าบาท
อ่าฮะ อือฮึ
มีน้องทำอยู่
ค่ะอันนั้นเราลองเลยดีกว่าค่ะต้องทำยังไงบ้าง
เพราะถ้าถ้าถ้าคนที่เลี้ยงเล็กๆน้อยก็อาจใช้ตะแกรงร่อนมือร่อนธรรมดาแต่เราทำ
ร่อนเอา อ่าฮะ
เราต้องใช้นี่ตัวนี้ถ้ามีปุ๋ยให้ร่อนนี่ทำได้วันละสองตันนะ
โอ้
ร่อนได้
ถ้ามีปุ๋ย
ถ้ามีปุ๋ยให้ร่อนโอเค
อืม <laughs> ถ้ามีปุ๋ยอันนั้นลองเล่นเลยค่ะ
อ่ะลองดูครับ
อันนี้เราก็เอาเขาใส่ไปเลยเหรอคะ อ๋อเขาก็จะ
อ่าปุ๋ยปุ๋ยที่ใช้ได้เราก็จะตกมาตรงนี้
ค่ะ
ส่วนที่กินไม่หมดกับตัวจะออกไปข้างหลัง
อันนั้นคือเป็น
อ่าเดี๋ยวลองไปดูข้างหลัง
เป็นตัว
นี่ไง
นี่ออกมาแล้ว
ลิ้นตัวนี้แยกได้ด้วยคือตัวจะเบา ตัวจะเบากว่าจะออกทางนี้ส่วนกากที่กินไม่หมดจะออกทางนี้
เออ อืม
อืม เราก็จะวนกลับไปเลี้ยงใหม่
อ๋อ
ส่วนปุ๋ยก็คืออย่างที่บอกก็คือตานี่ตาสามมิล
ค่ะ
ครับก็ปุ๋ยก็จะลงข้างล่างเราก็ บรรจุ และส่งลูกค้า
อืม แต่เขาไม่ฟุ้งเนาะ
ไม่ฟุ้งไม่ฟุ้งเพราะมันมีความชื้นอยู่
อ่า
นิดนึง ครับ
อันนี้ก็คือแยกมา
มีแค่ส่วนมากจะถามว่าแล้วไส้เดือนไม่ตายเหรอคือก็อาจจะงงนิดหน่อยไม่เป็นไร
งงหัวแต่เขาไม่ได้ไม่ได้รุนแรง
แต่เราตอนตอนช่วงหมุนหมุนเราห้ามหยุดเพราะถ้าหยุดเดี๋ยวเขาจะลอดตะแกรงอันนั้นจะช้ำ
อ๋อ
ถ้าอย่างเงี้ยคือจะไม่ไม่เป็นไร
อ่าค่ะ อันนี้ก็คือเทเข้ามา
ครับ
ร่อนออกมาก็จะได้ปุ๋ยด้านล่างนะคะ แล้วก็แยกอันนี้ก็คือที่ที่
ใช่ อันนี้คือกากที่กินไม่หมด
ที่กินไม่หมด แล้วก็ตัว
ใช่แล้วก็ ตัวก็ออกทางด้านนี้เห็นไหม
อ๋อถ้าอันนี้ก็เอาไปเลี้ยงต่ออันนี้
ก็วนกลับไปเลี้ยงอีก
สามารถไปเลี้ยงได้เลย
ใช่วนกลับไปเลี้ยงได้เลยเมื่อกี้เราก็เตรียมทำทำอาหารรอไว้แล้ว
วนกลับไปเลี้ยงได้เลย อืม
อย่างนี้เราก็เอาไปใส่กระมังขึ้นกระมังได้เลย
อืม ค่ะ อันนี้เรามาดูผลสำเร็จกันบ้างดีกว่า
ได้ได้
พอได้แบบนี้แล้วเราก็จะมาเป็นแพ็กเกจแล้วเนาะนี่คือตัวแพ็กเกจ
อันนี้อันนี้ครับเราก็จะมาบรรจุนะครับแต่ตัวตัวนี้จะเป็นสินค้าใหม่ตัวหนึ่งที่ เราพัฒนาขึ้นนะครับก็จะเป็น มูลไก่ไข่หมักรวมกับมูลไส้เดือนและเติมธาตุรอง ที่นี่เราทำน้ำหมักปลาด้วยนะครับเราก็จะมีการเติม
ค่ะ อืม
เอ่อกระดูกป่นเติมน้ำหมักปลานะครับให้ให้ให้มันครบ สำหรับไม้ผลนะครับตัวนี้
อันนี้
เน้นเน้นไปที่ไม้ผลครับทุเรียน
เน้นไม้ผล
มะพร้าวน้ำหอมส้มโออะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมค่ะเราต้องใช้ในปริมาณเยอะไหมคะ
ไม่เยอะครับก็ปกติทั่วไปเป็นเป็นปุ๋ยอินทรีย์ชิ้นเป็นเราเราใช้คำว่าสารปรับปรุงดินนะครับเป็น
สารปรับปรุงดิน
ฮะ สำหรับไม้ผลเลย
เอ่อ ต้องมีการไปผสมก่อนไหม อย่างตัวนี้
ใช้ได้เลยครับตัวนี้ใช้ได้เลยอืม
ใช้ได้เลย ก็คือมีเป็นแบบแพ็กเกจแบบนี้เป็นถุง
ใช่ใช่ครับ
เรามีไซส์ไหนบ้างคะปัจจุบัน
เป็นยี่สิบห้ากิโลครับ
ยี่สิบห้ากิโล
ครับ
นะคะ แล้วก็เป็นอัดเม็ด
ใช่ครับ
อัดเม็ดแบบนี้ก็ยี่สิบห้ากิโลเหมือนกัน
ยี่สิบห้ากิโลเหมือนกันครับ เท่ากันราคา
อ่าเท่ากัน
ตันละเก้าพัน
ตันละ เก้าพัน
ครับ
อ่า ท่านใดสนใจก็
ใช้เยอะลดได้ครับ
มีหรือเปล่า ต้องบอกก่อนว่ามีหรือเปล่า บอกใช้เยอะลดได้
<laughs> ล่วงหน้าไงครับล่วงหน้าสั่งล่วงหน้านิดนึง
ล่วงหน้าต้องประมาณสักเท่าไหร่คะต้องสั่งประมาณเดือนหรือว่ายังไง
สั่งล่วงหน้านิด ก็ สองอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยครับ
สองอาทิตย์ ถ้าอยากได้ปริมาณเยอะๆแล้วถ้าเกิด
ครับกำลังกำลังขยายกำลังผลิตอยู่
ถ้า walk in เข้ามาล่ะคะ
ก็ยังไงก็ต้องก็ต้องแบ่งได้ครับแบ่งได้
ต้องแบ่งให้ได้ <laughs> สำหรับผู้ที่สนใจ
ครับเพราะว่าแหมลูกค้ามาแล้วเนาะ
ค่ะ
บางทีเขามาจากไกลๆเราก็ต้องแบ่งให้
ค่ะ ท่านใดสนใจอยากจะมาที่นี่ติดต่อได้ยังไงบ้าง มีช่องทางติดต่อยังไงบ้างคะ
ก็มี Facebook นะครับแล้วก็เบอร์โทรนะครับเบอร์โทรศัพท์นะ Facebook ก็ Facebook Page ก็มูลไส้เดือนไส้เดือนตาหวานนะครับแล้วก็ Facebook ส่วนตัวเอไส้เดือนตาหวาน
ค่ะ
หญิงไส้เดือนตาหวาน
ค่ะ
ครับแล้วก็เบอร์โทร ศูนย์ เก้าสอง สองห้าแปด หกห้าเก้าแปดครับ
ค่ะ ท่านใดสนใจก็ มาได้ที่นี่เขาบอกว่าเปิดทุกวันนะคะ
ครับ
อยากจะมาเรียนรู้กระบวนการเรื่องของการผลิตมูลไส้เดือนปุ๋ยไส้เดือนต่างๆ หรือว่าจะมาซื้อแบบนี้ ยี่สิบห้า กิโลพร้อมขึ้นรถให้เลยนะคะ ก็มากันได้นะคะ
ครับ
วันนี้ขอบคุณพี่เอนะคะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
<laughs> ขอบคุณที่มาทำความรู้จักกับไส้เดือนนะคะ ว่าเขาสามารถให้ประโยชน์กับพี่น้องเกษตรกรอย่างไรบ้างนะคะ โอกาสหน้าเราจะพาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวดีๆแบบนี้ที่ไหน อย่าลืมติดตามรับชมกันนะคะ วันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ